สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมี่ซีนะครับวันนี้มาชวนทำเมนูผัดหมี่ซั่วแต้จิ๋วกินเป็นกับแกล้มเนี่ยอร่อยแล้วก็อิ่มท้องอย่าบอกใครเลยครับเพื่อนๆเห็นเป็นเมนูแบบนี้นะกินเป็นกับแกล้มเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็เพลินด้วยขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการลวกเส้นหมี่ซั่วนะครับเพื่อนๆเราก็รอจนน้ำเดือดใช่ไหมครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมี่ซั่วลงไปทำการต้มนะครับเพื่อนๆเราจะดูว่าหมี่ซั่วสุกหรือยังเราก็ตักขึ้นมาสักหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ลองเอามาเคี้ยวดูนะครับถ้านิ่มแสดงว่าเป็นอันใช้ได้นะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะชอบกินแบบแข็งเกือบนิ่มก็ได้หรือว่าจะชอบกินแบบกรุบๆก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับแต่หมี่ซีดเนี่ยชอบแบบกำลังพอดีนะครับก็คือไม่ได้นิ่มเละจนเกินไปนะเวลาผัดแล้วมันจะอร่อยนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการหั่นซอยแครอทนะครับเมนูนี้เราจะมีแครอทด้วย
ขั้นตอนต่อมาครับเพื่อนๆเมื่อเส้นสุกแล้วเราก็เอามาน็อกในน้ำก๊อกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะครับพักไว้ผึ่งไว้ให้เขาแห้งนะจากนั้นเราก็มาทำการซอยกะหล่ำปีต่อครับเพื่อนๆซอยไปแบบนี้เลยนะครับอันนี้กะหล่ำปีเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็มาซอยเป็นลักษณะแบบนี้เลยซอยไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเพื่อนๆเราจะมาทำการหั่นแฮมกันครับแฮมนี่เราซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับเพื่อนๆเป็นร้านสะดวกซื้อที่ทุกคนรู้จักกันดีนะ นี่เราก็มาหั่นลักษณะแบบนี้แล้วก็หั่นอีกครึ่งนึงนะครับเพื่อนๆให้เป็นท่อนสั้นนิดนึงนะอันนี้ผมลืมถ่ายให้ดูนะครับยังไม่จบขั้นตอนนะเมื่อกี้นี้ จากนั้นเราก็เทน้ำมันลงกระทะตั้งไว้ให้น้ำมันร้อนนะครับแล้วก็หันมาตอกไข่ไก่นะครับใช้ไข่ไก่ประมาณ5ฟองแล้วก็ทำการตีไข่ไก่ให้เป็นลักษณะ ไข่เจียวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่เนี่ยลงไปเจียวก่อนนะครับเพื่อนๆนี่เทไข่ลงไปเลยแล้วก็ร่อนไปให้ทั่วๆกระทะแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเจียวไข่ไปเรื่อยๆนะครับให้ไข่สุกนะ ไม่ต้องเจียวให้สวยงามก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาหั่นอีกทีนึงนะครับเอามาหั่นซอยเพื่อโรยไปบนหน้าผัดหมี่ซั่วนะครับ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับใส่เห็ดหอมลงไปนะครับแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันแบบนี้ เห็ดหอมเราก็แช่น้ำไว้ให้เขานิ่มนะครับแล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นๆนะ จากนั้นก็ใส่หมี่ซั่วลงไป นี่ทำการผัดคลุกหมี่ซั่วไปกับเห็ดแบบนี้เลยนะครับ ทำการปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลทรายนะครับเพื่อนๆตามด้วยพริกไทยนะครับ ซอสหอยนางรม อันนี้ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะ แล้วก็ชูรสครับเพื่อนๆนี่บ้านผมเนี่ยชอบกินชูรสนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลย อันนี้เราจะหันมา หั่นซอยไข่นะครับ นี่จริงๆพี่สาวของผมช่วยอีกมือหนึ่งนะครับเราแบ่งหน้าที่กันนะอีกคนนึงหั่นซอยนะอันนี้เราจะใส่แครอทลงไปกะหล่ำปีนะครับ นี่ฟูๆแบบนี้เลย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเพื่อนๆ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันหนืดๆแห้งๆไปหน่อยนะ นี่ทำการผัดคลุกเคล้ากะหล่ำปีแล้วก็แครอทนะครับ ให้เข้ากับเส้นแล้วก็เห็ดหอมได้เลย ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่ แฮมลงไปนะครับ เป็นแฮมที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะ นี่ทำการผัดคลุกเคล้าไปให้เข้ากันเลยครับ ให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยแทรกซึมไปให้เข้ากัน แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยแล้วก็โรยไข่ลงไปนะครับ ก็จะเป็นเมนูผัดหมี่ซั่วแต้จิ๋วที่น่ากินมากๆเลยนะครับ สูตรนี้นะครับได้มาจากรุ่นพี่ที่ทำอาหารเก่งมากๆที่มาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นเมนูปาร์ตี้กับแกล้มของผมในวันนี้ รับรองว่าผมต้องฟินมากๆแน่ๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้นะครับ ลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูกับแกล้มเมนูหน้านะครับ